การรักษาความสะอาดก็คือต้องจัด
ก็จะมี
ห้องอาบน้ำภายในแคมป์คนงานก่อสร้างโครงการก่อสร้างอาคารแห่งหนึ่ง
จริงด้วยระบบของบริษัททำทำแบบนี้มามาพอสมควร
ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีการติดตั้งฝักบัวอาบน้ำและแยกห้องอาบน้ำเป็นสัดส่วน แทนการให้คนงานใช้ถังอาบน้ำรวมกัน คือมาตรการที่บริษัทแห่งนี้นำมาใช้เพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในแคมป์คนงานของโครงการ ห้องพักแรงงานที่ถูกแยกเป็นสัดส่วนเพื่อเตรียมรองรับแรงงานกว่า หนึ่งร้อย คนที่กำลังจะเข้ามาพัก ผู้จัดการโครงการบอกว่าหลังการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการพบคลัสเตอร์แคมป์คนงานที่ติดเชื้อในจังหวัดนครราชสีมากว่า ยี่สิบ คน ทำให้บริษัทต้องเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองคนงานที่จะเข้ามาอยู่ในแคมป์ ซึ่งต้องเป็นแรงงานในพื้นที่ และหากเป็นแรงงานที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงต้องมีเอกสารผ่านการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า จึงจะสามารถเข้ามาอยู่ในแคมป์คนงานได้
แรงงานใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการ ผ่านการตรวจนะครับโควิดมาด้วยวิธีสวอปนะครับตามมาตรฐานของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็โรงพยาบาลต้องออกใบรับรองให้นะครับแล้วก็ ทำเรื่องการย้ายข้ามเขตให้ถูกกฎหมาย นะครับโดยปกติครับ
แล้วแรงงานที่อยู่ในแคมป์เลย
แรงงานอยู่ในแคมป์เราก็จะมีมาตรการดูแลนะครับในส่วนของอ่าเช่นการตั้ง จำกัดไม่ให้มาทานข้าวร่วมกันนะครับให้แยกครัวใครครัวมันนะครับ
แคมป์คนงานก่อสร้างแห่งนี้เป็นหนึ่งใน หกร้อย แคมป์คนงานในจังหวัดนครราชสีมาที่ต้องเพิ่มมาตรการควบคุมแรงงานภายในแคมป์คนงานของตัวเองเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งคนงานภายในแคมป์ส่วนใหญ่จะถูกสั่งห้ามออกจากพื้นที่ยกเว้นมีธุระจำเป็นและจะงดรับแรงงานที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและพื้นที่เสี่ยงโดยจะมีเจ้าหน้าที่อสม.คอยมาตรวจสุขภาพตามแคมป์คนงานต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ก็คือสวมแมสอะค่ะ
อืม
วัดอุณหภูมิในหน้างานเพราะก่อนที่จะเข้าไซต์จะมีวัดอุณหภูมิทุกวัน
อืม
ค่ะ ถ้าอย่างในทางที่จะเข้าไปใน store อะไรเงี้ยก็จะมีเจลล้างมืออะไรให้เรียบร้อยค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับร้านค้ากับทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองบ้างค่ะ
อืมก็คือเหมือนในไซต์งานเขาก็เพิ่มมาตรการเข้มงวดมากขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะผ่านเข้าก็คือต้องวัดอุณหภูมิก่อนค่ะ
อืม
ต้องล้างมือก่อนอะไรอย่างนี้
จังหวัดนครราชสีมาพบคลัสเตอร์แรงงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบสอง คน ซึ่งทั้งหมดเป็นแรงงานที่เดินทางกลับมาจากแคมป์คนงานในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะแรงงานภายในแคมป์คนงานโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่ตั้งอยู่ในซอย สาม ถนนช้างเผือก ตำบลในเมือง บางส่วนปกปิดข้อมูลจนเกิดการติดเชื้อรวม แปด คน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสั่งปิดแคมป์คนงาน และกักตัวแรงงาน แปด คนที่อยู่ภายในแคมป์เพื่อควบคุมการระบาดของโรค พร้อมให้แคมป์คนงานทุกแห่งในพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอ ขึ้นทะเบียนแรงงาน และเพิ่มความเข้มงวดมาตรการควบคุมโรคภายในแคมป์ รวมถึงงดรับแรงงานจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดในคลัสเตอร์แคมป์คนงานเพิ่มขึ้น พจนีย์ ใสกระจ่าง ThaiPBS รายงาน